เห็นแล้วหิวแอบตามส่องบุ๋มปนัดดาควงหนุ่มคนใหม่ หลังจากที่เมื่อวันที่ 10 มกราคม พิธีกรสาวสุดเซ็กซี่ ดร.บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ทำบุญวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 45 ปี ซึ่งในปีนี้มีเซอร์ไพรส์ทำเอาเหล่าเพื่อนฝูงและแฟนๆ ตาลุกวาว เพราะในงานนี้มีหนุ่มหน้าตาดีที่ไม่มีใครคุ้นเดินทางร่วมทริปบุญของสาวบุ๋มด้วย ซึ่งในอินสตาแกรมของสาวบุ๋มก็มีภาพหนุ่มร่างใหญ่ร่วมทำพิธีช่วยถวายสังฆทานวันเกิดกับดร.บุ๋มอีกด้วย ล่าสุดวันที่ 11 มกราคม พิธีกรคนดังได้เดินทางมาจัดรายการตกมันบันเทิง โดยหนูเผือกตาดีแอบเห็นหนุ่มหล่อกล้ามแน่นมาคอยรับคอยส่ง แถมยังนั่งให้กำลังใจตอนอัดรายการในสตูดิโออีกต่างหาก เลยแอบแชะภาพมาฝากแฟนๆ งานนี้บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้มีดีกรีไม่ธรรมดา เป็นถึงนักยิงปืนทีมชาติไทยซะด้วย โอยโอยโอยเห็นแล้วหิวมากจ้ะแม่